สวัสดีน้องๆผู้ติดตามช่อง Zoda Studio ของเรานะคะ ช่วงเวลานี้น้องๆนักเรียนส่วนใหญ่ก็จะปิดเทอมกันแล้วใช่ไหมคะ ใครที่ไม่อยากปล่อยเวลาว่างให้ผ่านไปโดยไม่เกิดประโยชน์ เรามาทบทวนความรู้หรือเตรียมตัวล่วงหน้าก่อนเปิดเทอมแค่ 3 วิชานี้เท่านั้นค่ะ เราก็จะสามารถเรียนทันเพื่อนๆในห้องได้อย่างแน่นอนเลยค่ะ มีวิชาอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ วิชาที่ 1 ก็คือวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองค่ะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ มีส่วนสำคัญที่ทำให้สมองของเรานี่พัฒนานะคะทำให้เราสามารถคิดอย่างเป็นลำดับขั้นตอน คิดอย่างมีเหตุมีผลค่ะ เนื้อหาที่เราจะทบทวนใครที่ มีความต้องการที่จะทบทวนความรู้ในระดับชั้น ที่เรากำลังจะขึ้นไป เช่นใครอยู่ป.3 ต้องการที่จะ ใช้ความรู้ในระดับชั้นป.4 เราก็สามารถค้นหาแบบฝึกหัดของระดับชั้นป.4 ได้นะคะ หรือใครอยากจะทบทวนความรู้ในพื้นฐานในเรื่องของการบวกลบคูณหาร ทบทวนเพียงเท่านี้ก็ได้ค่ะ เพื่อเป็นการให้สมองของเราเนี่ยได้มีกระบวนการคิดอย่างเป็นลำดับขั้นตอนในทุกๆวันค่ะ ซึ่งแบบฝึกหัดเราก็สามารถไปค้นหาได้ในอินเทอร์เน็ตนะคะสำหรับคนที่ ไม่ได้อยู่ใกล้ร้านหนังสือหรือไม่สามารถที่จะหาซื้อแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ได้ เราก็ใช้วิธีการปริ้นออกมาจากอินเทอร์เน็ต ซึ่งมันมีแบบฝึกหัดฟรีให้เราปริ้นอย่างมากมายนะคะ ซึ่งถ้าใครสนใจเดี๋ยว จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในด้านล่างนะคะ ก็จะสามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลยสำหรับใครที่จะทบทวนความรู้แค่บวกลบคูณหาร ให้ทำแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ ก็คือทำบวก1ชุด ลบ1ชุด คูณ1ชุด แล้วก็หาร1ชุด ทำแบบนี้ทุกๆวันเลยนะคะ เพื่อเป็นการฝึกสมองของเราค่ะ ส่วนใครที่อยากจะเรียนในเนื้อหาในระดับชั้นถัดไปนะคะ เราก็เรียนสม่ำเสมอทุกวันนะคะ เพื่อเป็นการเตรียมสมองของเราให้เปิดรับความรู้ในระดับชั้น ที่เราจะขึ้นไปในภาคเรียนหน้านะคะ เป็นการเตรียมตัวให้มีความพร้อมค่ะ ต่อไปวิชาที่ 2 ก็คือวิชาภาษาไทย ทำไมเราจะต้องทบทวนภาษาไทยด้วยล่ะ ทั้งที่เราก็พูดอยู่ทุกวันใช่ไหมคะ ถ้าเราลองสังเกตว่าในการเขียนคำในภาษาไทยในทุกวันนี้ การสะกดคำต่างๆ เราจะพบว่ามีการเขียนคำหรือสะกดคำที่ไม่ถูกต้อง ให้เห็นได้อย่างทั่วไปโดยเฉพาะใครที่ใช้บัญชีโซเชียลมีเดียนะคะ เช่นพวก Facebook Twitter เราก็จะเห็นเป็นพวกสถานะที่คนเขาเล่นแล้วเขาก็ตั้งใช่ไหม บางทีเขาก็สะกดคำผิดเขียนคำผิดนะคะ เพราะฉะนั้นวิชาภาษาไทยเนี่ยที่เราจะต้องทบทวนนะคะ ก็ให้ทบทวนในส่วนของ เป็นบัญชีคำพื้นฐานก็ได้ค่ะ เช่นเราอยู่ระดับชั้นป.3 เราจะขึ้นระดับชั้นป.4 เราก็ไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตเลยว่าบัญชีคำพื้นฐานระดับชั้นประถมศึกษาปีที่4เราก็ เอามาปริ้นออกมานะคะ แล้วเราก็เอามาเขียน ในการเขียนนะคะอันนี้วิธีนี้เป็นวิธีที่ใช้กับหลานๆที่บ้านนะคะ ก็คือให้เขาเขียนวันละ 20 คำ โดย 1 คำให้เขียนซ้ำ 3 ครั้ง เพื่อเป็นการฝึกการจำแล้วก็การอ่านค่ะ อันนี้ ใช้ได้กับทุกๆระดับชั้นนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าในระดับมัธยมเนี่ยเขายังจะมีบัญชีคำพื้นฐานแบบนี้อยู่หรือเปล่านะคะ แต่ว่า ถ้าเป็นระดับชั้นประถมเนี่ยเขาจะมีบัญชีคำพื้นฐาน ตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 เลยนะคะ ก็สามารถค้นหาได้ค่ะในอินเทอร์เน็ตค่ะ ค้นหาเสร็จแล้วก็ปริ้นออกมา แล้วเราก็หาสมุดว่างๆสักหนึ่งเล่มค่ะ เพื่อที่จะ หัดเขียนคำนั้นนะคะ เขียนแล้วเราก็อ่าน อ่านแล้วเราก็จำ เพื่อเป็นการ ฝึกสมองให้จำคำศัพท์ เป็นคำที่ถูกต้อง เป็นการเขียนที่ถูกต้องค่ะ เพราะว่าถ้าเราจะหวังว่าให้บัญชีโซเชียลมีเดียที่เราเล่นกันทุกวันเนี่ย ให้คนอื่นที่เขาเล่นมาสะกดคำให้ถูกต้องแบบเนี้ยเราไม่สามารถคาดหวังได้เนาะ เราก็ต้องเริ่มที่ตัวเราเองนะคะ โดยการอ่านและจดจำและทบทวนในสิ่งที่เป็นความรู้ที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ หรือใครที่สามารถเดินทางไปซื้อหนังสือได้ตามร้านหนังสือ เราก็จะใช้วิธีการ เป็นหนังสือในระดับชั้นที่เราจะ ขึ้นในระดับชั้นต่อไป เช่นอาจจะเป็นหนังสือภาษาไทยป.4 หนังสืออ่านนอกเวลาระดับชั้นป.4 แบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือใครไม่ชอบอ่านหนังสือเรียนเลย ก็อาจจะเป็น หนังสือวิชาอื่นๆก็ได้ค่ะ เพื่อเป็นการฝึกสมองของเราให้มีคลังคำศัพท์ในหัวของเราเยอะๆค่ะ ซึ่งประโยชน์ของการมีคลังคำศัพท์ในหัวของเราเยอะๆ ประโยชน์คืออะไร ประโยชน์คือเวลาที่เราจะไปเขียนเรียงความ หรือเขียนแต่งประโยคใดๆนะคะ เวลาเราเรียนเนี่ย เราก็จะสามารถนึกเรียงความ สามารถเรียบเรียงข้อความหรือเนื้อหานั้นนะคะ เรียบเรียงออกมาแล้วก็สามารถเขียนได้อย่างง่ายดาย โดยที่ไม่ต้องใช้เวลานานเหมือนคนอื่นค่ะ ต่อไปในวิชาที่ 3 คือวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งวิชาภาษาอังกฤษนะคะ บางคนก็อาจจะไม่ชอบเลย แต่อยากจะบอกว่า มันค่อนข้างที่จะจำเป็นในชีวิตของเราเหมือนกันนะคะ ใครที่ไม่ชอบเลยก็อยากให้เปิดใจรับวิชาภาษาอังกฤษสักนิดนึงนะคะ อย่างน้อยเนี่ยให้ทบทวนเป็นคำศัพท์พื้นฐานที่เราควรจะทราบก็ได้ค่ะ เช่น เป็นบัญชีคำพื้นฐานภาษาอังกฤษในอินเทอร์เน็ตก็มีค่ะ เราก็ไปค้นหาเลยว่าคำศัพท์พื้นฐานวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นอะไรเราก็ค้นหาไป เขาก็จะมีออกมา ซึ่งเขาก็จะมีออกมาทั้งเป็นคำศัพท์ เป็นคำอ่าน แล้วก็เป็นความหมาย ถ้าเราอยากฝึกนะคะ ก็ให้เราปริ้นออกมา แล้วเราก็ปิดตรงความหมายและคำอ่านไว้นะคะ จากนั้นให้เราเอาคำศัพท์เนี่ยไปเปิดค้นในพจนานุกรมภาษาอังกฤษหรือว่า Dictionary นั่นเอง หรือเดี๋ยวนี้ใครๆก็อาจจะค้นใน Google Translate ก็ได้นะคะ และเราก็ ฝึกอ่าน แล้วก็แปลออกมา แล้วก็ฝึกจดจำ อันนี้ก็จะเป็นการ เพิ่ม คลังคำศัพท์ในหัวสมองของเราค่ะ ถ้าใครที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษให้ลองใช้วิธีนี้ดูค่ะ บางครั้งการที่เราไม่เก่งภาษาอังกฤษอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีคลังคำศัพท์ในหัวของเราอะเรามีน้อย เราเลยไม่รู้ว่าเราจะเขียนจะสื่อสารออกมายังไงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราลองทำวิธีนี้แล้วอะ ลองดูมันทำให้วิชาภาษาอังกฤษของเราอะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ทบทวนแค่ 3 วิชานี้คือรับรองได้เลยว่ามันจะทำให้การเรียน ในเทอมต่อไปอะมันดีขึ้นอย่างแน่นอนทำแบบนี้เป็นประจำสม่ำเสมอทุกวันนะคะ จนกว่าจะเปิดเทอม รับรองเลยว่าเปิดไปเนี่ยเราเรียนทันเพื่อน หรือบางคนอาจจะเรียนแซงเพื่อนไปเลยก็ได้ สำหรับวันนี้ช่อง Zoda Studio ก็มาบอกเคล็ดลับการเรียนไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ